2% น่ะ คนดู 400-500 คนซื้อของ2คนเอง ไม่รู้จะดูทำเหี้ยอะไรไม่รู้เยอะแยะ ไม่มีตังค์มั่งของไม่ได้ว่าขายแพงอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวจะไปไลฟ์อีกรอบหนึ่งถ้าไปไลฟ์ TikTok นะมันต้องว่างจริงๆนะ ครับ มันต้อง ว่างจริงๆถ้าเราไม่ว่างไลฟ์ไม่ได้เพราะว่ามันต้องอยู่หน้าจอตลอด ถ้าไม่ได้อยู่หน้าจอนี่ มันจะโดนบล็อกเลยมันโดนหักคะแนน มันจะโดนหักคะแนน1คะแนนถ้าคะแนนหมด24คะแนนก็จบเลย ไลฟ์ไม่ได้แล้ว TikTok นี่มันจะโชว์นะใครมาดูมันจะโชว์ชื่อเลย ใครมาดูกี่คนกี่คนกี่คนชื่ออะไรชื่ออะไรเนี่ย มันไปกด ว่าแล้วลูกบ้านก็ไปทำงานเนี่ย ลูกบ้านก็ไปทำงานเหมือนกัน บ้านก็รับราชการก็มี เป็นพยาบาลสมมติเป็นพยาบาล ตำรวจ ทำงานบริษัทแม่คงแม่ค้าเป็นหมอพยาบาล ทำงานห้าง ลูกบ้านก็ผ่อนเหมือนกันซื้อบ้านอ่ะ ไม่ได้ซื้อสดอ่ะ ผ่อนเดือนละหมื่นอ่ะ ก็4 ล้านไงหมื่นกว่า 15,000 16,000อ่ะผ่อนอ่ะ ก็บ้าน4 ล้านอ่ะ4 ล้าน5 ล้านอ่ะไม่ใช่บ้าน ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่หมู่บ้าน ไม่ใช่หมู่บ้านเอื้ออาทรนะ หมู่บ้านเอื้ออาทรน่ะ หมู่บ้านเขาก็ชื่ออยู่แล้วหมู่บ้านเอื้ออาทรคนรวยเขาไม่ไปซื้อหรอก มีแต่ ชาวบ้าน หรือว่าพนักงานที่เงินเดือนถูกๆ เงินเดือนแพงเขาไม่ไปซื้อหรอกเขาไปซื้อบ้านเป็นหลังไม่ดีกว่า หมู่บ้านเอื้ออาทรนี่มันดีกว่าสลัมหน่อยอ่ะหมู่บ้านติดๆกันอ่ะ ที่จอดรถก็ไม่มีต้องจอดข้างนอก จริงๆอ่ะข้างล่างน่ะ มันจะ น่าจะทำที่จอดรถข้างบนเป็นบ้าน ทำแบบสมบูรณ์แบบอ่ะ ถ้าเราทำบ้านนะ ข้างล่างเนี่ยชั้นล่างเนี่ยต้องเป็นที่จอดรถ ข้างบนเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัย งั้นว่ารถก็จอดข้างๆถนนเต็มเลย มันก็ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยอ่ะจริงๆอ่ะ บ้านหนึ่งก็ให้รถจอด2คัน หลังหนึ่งเขาให้จอด2คัน ก็ต้องไปจอดรถในบ้านในบ้านตัวเองอ่ะ จอดตามถนนมันไม่ได้ นี่บาง หลังนี่ บางบ้านเนี่ยมีรถ 4-5 คันอ่ะ เกินโควต้า ช่วงนี้ยอดตกไม่ขยับเลย คนดูแม่ 700-800 อ่ะ เมื่อไรจะได้ 4,000 ชั่วโมงเนี่ย ปีหน้ามั้ง ปีหน้าจะได้ 4,000 ชั่วโมงมั้งเนี่ย เขาให้เวลาปีนึงถ้าปีทำไม่ได้ ก็นับหนึ่งใหม่ เอาตังค์ไหนแดกอ่ะ แม่เอ้ยไม่มีงานให้เลยไม่มีตังค์กิน